ทีนั้นว่าป้าพอลงของงานเบอร์เจ็ดหนึ่งมากูให้ตังไปช่องรอยว่าสื่อเจ็ดหนึ่งในเหนื่อยนะไปลัดนะและด้วยนะที่เพ่งมีสัญญานะแต่ถ้าไม่มีเจ็ดหนึ่งชื่ออะไรมันก็ได้ แย่พอวัดกอยถอดมาช่องโหลด อย่าว่าแต่คนบนเรือนมาใจต้นแปดตัวก็กินไม่หมด แล้วมันสั่งเองนะว่าถ้าไม่มีเจ็ดหนึ่งสื่ออะไรมันก็ได้อะ ทีแรกกูจะซื้อน้ำแข็งเนาะ ไอ้น้ำแข็งสึกที่ใส่น้ำชาลาแดงๆนี่กูชอบกินแค่เลย กูได้ว่าแม่การน้ำแข็งนี่ขายยังไงอะถุงละบาทหลวง กูว่าแต่ถุงละบาทช่องโหลช่องโหลถุงกูไม่หาป่วย มันก็ปี๊ดนะมึงไอ้รอยเนาะ นักกูกูว่าการซื้อกล้วยทอดจะเบาเลย แต่พอสองร้อยบาทกูคอยครึ่งวันใหญ่นั้นก็ทอดก็จะเสร็จ ไอ้มามีมัดเรื่องไหมไอ้พี่นี่ พูดได้ทุกเรื่อง เว้นแต่เทละชักไม่ปั่นใครนี่เลยเขาเรียกว่าคนไม่เต็มบาท ที่ไม่เต็มบาทเลยอย่าโทษเขา โทษใครต้องโทษคนข้างวัดเนี่ย เออที่ตั้งในใต้ห้องใส่บ้านจอนบ้านจอนแล้วกูเดินใต้ห้องแล้วว่าจะเต็มบาท ตีเซ็กไปอย่างครึ่งบาท แล้วมาโทษเลยกูต้องโทษคนแค่นี้แหละขี้เหนียว ทำไมใส่ไอ้เต็มไม่ได้ แล้วทำไมไม่เดินให้เต็มล่ะ ถ้าเดินให้เต็มจะบายช่องช่างได้เลย โอ้เหลวเว้ยนี่เว้ย จริงว่ะป้า ยอมรับเลยยอมรับ นี่นี่นะมันแพงทุกวันนี้เพราะอะไรมึงรู้ไหมแต่คนเรานะพอจริงแพงก็เลยไม่ควรเลยนะ สองอาชีพนี้แหละทำลายน้ำ ไอ้ทำลายน้ำมันมา เคยอะ เละนะเออว่าว่าพลังงานธรรมชาติน้ำมันพืชนี่ก็เป็นพลังงานที่มันทำไบโอได้ แต่ว่า ทำเรื่องนั้นนะ เคยอะ ชาวเรือ ชาวเรือกับอะไรก็พระตามวัด เออ